สวัสดีครับ กระผมดรโทนี่ ผู้ซึ่งได้อธิษฐานจิตว่า จะใช้เวลาของชีวิตที่เหลือ เพื่อสร้างบารมีโดยการเผยแผ่ประวัติของพระเถรานุเถระ ลงใน YouTube ทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ เพื่อว่าพุทธศาสนิกชนที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติ จะได้นำข้อวัตรปฏิบัติของพระเถรานุเถระไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อหาความสุขในชีวิตประจำวันของตัวเอง วันนี้กระผมจะนำประวัติ Luangpoo To สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หรือที่นิยมเรียกกันว่า สมเด็จโต Luangpoo To หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี or popularly known as สมเด็จโต Luangpoo To or สมเด็จวัดระฆัง is Mahanikaya monk. He is an important Pramahatera that is very, very, very popular and revered in Thailand. He was the abbot of Wat Rakhang Kositaram during the reign of King Rama IV and V. Somdet To also wrote the Chinapanjara, a protective magical incantation which is widely chanted and used by Thais. อย่างไรก็ดีในปัจจุบันได้ปรากฏมีคำสอนต่างๆ ซึ่งเชื่อว่าเป็นคำสอนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเป็นที่ยอมนับถือกันทั่วไปครับคำสอนเหล่านี้ปรากฏในตำราหรือเป็นโปสเตอร์ต่างๆ แต่ว่าไม่มีการอ้างอิงที่มาอย่างแน่ชัด เราจะเห็นในประวัติของท่าน หรือในหนังสือต่างๆ จะเขียนว่า บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า Our good merit has never been done. Who will come to help you? ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อน My son, before you visit any master for blessing, you must have your own capital. You need your own supply for investment. เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย When your own merit is not enough, then you can borrow others' merits for help. มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด Otherwise you will not be able to survive. เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว Because the debt you've borrowed is too much for your own. เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว และเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า When you've done some good deeds or good karma, on good merits or good deed, go back to whom you borrow from, and what will be left for you at your next life. มันสร้างบารมีไว้ และฟ้าดินจะช่วยเอง Keep making prestige, and then heaven will help you surely. จำไว้นะ Do remember เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ If it's not the right time, none of gods will be able to help you. ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ Once it's the right time, nobody on earth can stop you. จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน Don't rush angels. เนี่ยเป็นคำสอนของ Luangpoo To นะครับ สมเด็จพระยานโตพรหมรังสี นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิทาจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน คือเป็นที่เคารพของพระมหากษัตริย์และสามัญชน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี is a monk who has admirable practice. He was generally revered since he was alive from monarchs to common people. นอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคมเมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล1 ใน 5ของประเทศไทย In addition to his outstanding modesty, he is also highly virtuous in the field of magic spells, great mercy, especially the sacred objects พระสมเด็จ that he has created to worship Buddha. พระสมเด็จ has been arranged into the Benjapakhi amulet, or one of the best five amulets in Thailand. มีการซื้อขายในปัจจุบันต่อองค์เป็นราคานับล้านบาท The current trading price per piece is millions of baht. ด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่านทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเคารพนับถือท่านว่า ท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน With Luangpoo To graciousness and wonderful miracles, causing Thai Buddhists to respect that he is an immortal monk in Thailand and has a large number of followers today. สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หลังสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ 7 ปี เมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำปีวอก เวลาพระบิณฑบาตตรงกับวันที่ 17 เมษายน พศ 2331 ณ บ้านไก่จ้น บ้านท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระพุทธาจารย์โต was born in the reign of King พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก the Great, 7 years after the establishment of Rattanakosin period, or 7 years after Rattanakosin period, on Thursday, corresponding on April 17, 1788, at บ้านไก่จน บ้านท่าหลวง ท่าเรือ District พระนครศรีอยุธยา Province มารดาบิดาของท่านเป็นใครไม่ทราบแน่ชัด มีผู้กล่าวประวัติของท่านในส่วนนี้แตกต่างกันไปหลายฉบับ คือหมายความว่าประวัติของท่านว่าเป็นลูกใครกันแน่ ไม่ชัดเจน ประวัติ มีหลายเวอร์ชันนะครับ Who were his parents? There were no clear evidence. There have been many different versions of his history in this section. For example, อย่างในกรณีตำราฉบับของพระยาทิพโกษาที่ได้เขียนไว้ก็กล่าวว่ามารดาของท่านชื่อนางงุด เป็นธิดาของนายผลกับนางลา ชาวนาเมืองกำแพงเพชร พญาทิพยาโกษา version say that his mother's name was Mrs. Ngut, who was a daughter of Mr. Pon and Mrs. La, farmers in กำแพงเพชร ส่วนฉบับของพระครูกัลยานุกูลเฮงอิทธาจโรกับกล่าวว่ามารดาของท่านชื่อเกตเป็นคนท่าอิฐอำเภอบางโพ However, the version of พระครูกัลยานุกูลเฮงอิทธาจโร said that his mother's name was Gate, a female from Tha It, Bang Pho District. อย่างไรก็ดีมารดาของท่านเป็นชาวเมืองเหนือ ซึ่งเป็นคำเรียกในสมัยอยุธยา เพราะทุกแหล่งอ้างอิงตรงกันว่ามารดาของท่านเป็นชาวเมืองเหนือ แต่ต้องมาทำมาหากินแถบภาคกลางในช่วงหลัง However, his mother was a native of the north, which was called in the Ayutthaya period, because all references say that his mother is from a northern city but has come down to make a living in the central region. สำหรับบิดาของท่านนั้นตำราฉบับของพญาทิพโกษากล่าวว่า ท่านเป็นโอรสนอกเศวตฉัตรของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งยังทรงพระอิสริยศเป็นพระยาจักรี For his father, based on a book written by พญาทิพโกษา version, it said that he was the son of King พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก the Great when he was crowned เจ้าพระยาจักรี ส่วนฉบับของพระครูกัลยานุกูล และฉบับของตรียัมปวายกล่าวว่า ท่านเป็นโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย However, the version of พระครูกัลยานุกูล and ตรียัมปวาย version says that he is the son of King พุทธเลิศหล้านภาลัย บรรพชาอุปสมบท สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีดำรงตำแหน่งทางคณะสงฆ์เป็นเจ้าวาดวัดระฆังโฆษารามในสมัยรัชกาลที่ 4 จวบจนท่านมรณภาพในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี hold the position of Sangha as the abbot of Wat Rakhang Khositaram during the reign of King Rama IV until his death at the beginning of the reign of King Rama V. เมื่ออายุ 10 ขวบได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพ.ศ. 2343 ต่อมาปรากฏว่า พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดและเมตตาสามเณรโตเป็นอย่างยิ่ง At the age of 10, he was ordained as a novice in 1800. Later, it appears that His Majesty King Buddha Yodfa Chulaloke is very kind and compassionate to the novice. ครั้นอายุครบอุปสมบทปีพ.ศ. 2350 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนาคหลวง อุปสมบทณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีสมเด็จพระอริยวงศยาน สมเด็จพระสังฆราช สุขยาสวรเป็นพระอุปัชฌาย์ When he was ordained in the year 807, he was graciously pleased to become a royal Naga or a royal monk, ordained at the temple of the Emperor Buddha. สมเด็จพระอริยวงศา สุขญาณสังวร is the preceptor. มีฉายาในพุทธศาสนาว่าพรหมรังสี เนื่องจากเป็นเปรียญธรรมจึงเรียกว่าพระมหาโตมานับแต่นั้น He has a nickname in Buddhism that พระมหาโต since then. ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้โปรดเกล้าให้รับพระมหาโตไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ Later, His Royal Highness King เลิศหล้านภาลัย Rama II, who was the second monarch of Siam under the Chakri dynasty, served พระมหาโต under the royal patronage.
Luangpoo To มีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอใจของตน ไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลัก He has a habit of doing anything according to his own satisfaction, never regard the popularity of others at the main point. และไม่ปรารถนายศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆ Neither desire any honor nor fortune. แม้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉานก็ไม่ยอมเข้าสอบเปรียญธรรม คือเป็นที่กล่าวกันว่าแม้ Luangpoo To น่ะได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉาน แต่ก็ไม่อยาก คือไม่ยอมสอบเข้าเปรียญธรรม Even though he has studied the Dharma and discipline until he knew everything, but refused to take the เปรียญธรรม examination. ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงแต่งตั้งท่านเป็นพระราชคณะ แต่ท่านก็ไม่ยอมรับ ก็คงเป็นพระมหาโตตลอดสมัยรัชกาล When it come to the reign of King นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว who would appoint him as a prelate, but he did not accept. Therefore, he still became พระมหาโต throughout his reign. มีการกล่าวกันว่าพระมหาโตได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ และได้สร้างปูชนียสถานในที่ต่างๆ Later, it was said that พระมหาโต had pilgrimage to different places and had built shrines in different places such as เช่นได้สร้างพระพุทธไสยาสน์ไว้ที่วัดสตือ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Luangpoo To built the reclining Buddha image at วัดสตือ ท่าหลวง Sub-District ท่าเรือ District พระนครศรีอยุธยา Province และได้สร้างพุทธรูปหลวงพ่อโตวัดชัยโย จังหวัดอ่างทองเป็นต้น He also built a Buddha image of Luangpoo To ชัยโย Temple อ่างทอง Province. ปูชนียสถานทุกแห่งที่ Luangpoo To สร้างไว้จะมีขนาดใหญ่โตสมกับชื่อของท่าน For every sanctuary he built was always as large as his name. การจะสร้างปูชนียสถานขนาดใหญ่เช่นนี้ ล้วนจะต้องใช้ทุนทรัพย์และแรงงานจำนวนมากในการก่อสร้างถึงจะสำเร็จ To build such a large monument, it took a lot of capital and labor to complete. สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องหมายแสดงความศรัทธาและบารมีของ Luangpoo To ซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสของผู้ศาสนิกชนในย่านที่ท่านได้ธุดงค์ผ่านไป These are the symbol of his faith and prestige. He is clearly revered by Buddhists in the area where he has pilgrimage.